ครับผมกราบสวัสดีครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ครับท่านครับ คลิปนี้ครับพี่น้องครับเหมือนสันวันดีครับ เหลืองามยามดีพี่น้อง นะครับมาถ่ายคลิปส่งมอบรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับพี่น้อง อ่า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ เป็นรถของนะครับคุณอำนาจนะครับคุณอำนาจนะครับขออนุญาตบ่เอ่ยนามสกุลเนาะพี่น้องนะครับขออนุญาตบ่เอ่ยนามสกุลละกัน นะครับ มันจะเป็นน้องชายเพิ่นนะครับผู้ขับนะครับ เป็น เงินสดพี่น้อง นะครับเป็นเงินสด ลูกค้าจะซื้อเงินสดเลยนะครับของแถมจัดหนักจัดเต็มสามตันคือเก่าครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเพิ่นกำลังนะครับ ฝึกนะครับแล้วก็แนะนำโดยสร้าง ของผมนะครับ ที่หนึ่ง อุปกรณ์ครบสามอย่างครับ คลิปเดี๋ยวลงมาเมื่อกี้แล้วครับพี่น้อง กดครับ พี่น้องมาเบิ่งไลฟ์ครับ กำลังล่องครับ เทสนะครับผม อ่า เพื่อเพื่อที่จะให้คุณชินกับคันเร่งนะครับเบรกคลัตช์นะครับ การวางหางนะครับ จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับ ลักษณะดินก็จะเป็นดินทรายพี่น้องนะครับส่วนทางนี้ อ่าเฮ็ดเกษตรลักษณะประมาณ เฮ็ดอันอ่าให้มันสำปะหลัง สวนยางแล้วก็หน้าเขา นะครับ ประมาณนี้ เป็นไงพ่อ
ลูกแก้วลูกแก้วล่ะ
งามอยู่
เออคนขับบ้านเป็น
ครับผม ต้อง
เออมันเป็นเนี่ยบ่เห็นดอก
นี่นะเก่งนะได้นี่จังหน่อยนี่
ผมว่าบ่เคยขับเป็นเกียร์คือว่าล่ะ
เพิ่นเพิ่นขับรถใหญ่อยู่ได้เนาะ
ว่าว่าว่า
อ๋อครั้งแรกโอ้ย ได้ปานนี้
พ่อนี่ขับรถใหญ่แม่นอยู่พ่อนี่เคยขับ บอดขับอันนี้มาอยู่
อืม เพิ่นได้ปานนี้มากก็สุดยอดแล้วนี่
วันนี้สมไม่เป็น เรียนรู้เองมันดอก
ครับ
ผ่านยกบ่ขึ้นว่ะบ่สุดบ่
ครับเอาคืนอีกอยู่บ่พ่อ
ไหน
เอาผ่านคืนอีกอยู่บ่หรือว่ามันลงคาโกด
บ่มันแล้วแต่หางมันสิได้มันอยากลง
แล้วแต่เขาจะเลี้ยงเด้
แม่น
โอ้ย ขากแห้ง ไอ้เบิ้งนี่พ่อลองมึงครับ
ผู้ห้องว่าผู้เคยขับ
ผู้เคยครับสีสมเจ้าของรถสีสม
ครับ ครับสี่สิบเนาะ ครับก็สี่สิบเนาะ
ของเราสีทิพแรงป่ะครับสีสมป่ะ
แม่
พี่น้องครับคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง อ่านะครับ พี่น้องมันจะลองมือทีนึงครับ
ใช้เกียร์สายมันหมด
เกียร์สามครับ เกียร์สอง
โอ้ย
จำบังจำบัง <laughs> ของแท้อีหลี โอ้ยใส่จนจำ
หน้าก็จะมาลบพอดีหน้าก็เว้นห้อยแล้วกัน
นี่ครับ แล้วก็เป็นปานนี้ละ ค่อยๆฝึกครับ ของพวกนี้ใส่เวลาในจังน้อยครับ ค่อยฝึก
มาอย่างท่านนี่คือมามาสิ
เรื่อย
เออเออ เออคือแม่นี่คือมาสิ ไอ้แม่มันยังเนี่ย พี่มาตั้งที่ โอ้ย
<laughs>
ไปทางไทยนั่น
สังโอนแนะนำเนี่ย ขึ้นเครื่องเลยครับแนะนำรถ
พี่มาแค่ที่อ้อมนี่ใช้หุดเนาะ ใช้อันใช้คนก็ใช้อัน
<laughs>
ที่ว่าเรียนไปกี่วันไหน
จะพลิกขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ย
เออ นี่มันลองนี่อ้อมสิ บ่เคยบ่เคยบ่ได้
เอา บว่ากันบว่ากัน
ตีนมันแซ่ขาดตลอดบ่ผ่านเลย
อืมที่แก้ขาดบ่ได้แน่นอนครับเนาะ ตามหลักการก็ประมาณนั้นนะครับ
เขาแห้งโคตรฟังฟังเสียงรถมันสิเลย
ยกขาออกจากขาดเลย
ขาดแต่มันเหยียบเลย ขามันขาดเลย อ้อมพุ่นอ้อมพุ่น
ค่อยไปค่อยไป เริ่มเก่งแล้ว หายลองมึงไง <laughs> ลองมึงไงลองมึง ว่าลองมึงครับผม เสร็จแล้วเนาะ อ่าเมื่อกี้ที่ไอเซอร์เรื่องเพิ่นไถนั่นจะเป็นเกียร์ เอ สอง นะครับซึ่งจะวิ่งช้านิดหน่อยนะครับอันนี้คันไถโดยปกติก็จะเป็น เอ สาม นะครับ อ่า ไปเบิ่งกันใกล้ๆครับ สำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับทิศบาสรถไถอินดี้นะครับผม
ปลูกมันได้เลย
พ่อปลูกแล้วนะพ่อ
แม่นคุณคุณเกิดด้วย
แม่นครับปลูกแล้ว ปกติหม่องนี้เขาจะปลูกบ่ครับ โอ้ต้นมันสั้นเดียว ก็พ่อปลูกคือว่าแล้ว
ก็ปลูกมันหน้า
ปลูกมันหน้าพร้อม ดินจังซี่มันจะแท่งหัวดีเนาะมันก็ได้ แต่หัวดกดี นะครับ
อยากได้ที่เรียกว่า เป็นมาเนาะ
<laughs>
มาทดลองมึง ใส่เกียร์เลยครับ เกียร์เอไปบ่ ถอยลงถอยลงเลยครับ แล้วจะดีแซ่บ่ครับ
นะไปแล้วครับ เจ้าของรถตัวจริงครับคุณอำนาจนะครับผม ก็อย่าเบิร์นนามสกุลละกันเนาะนะครับผม ระวังต้นมันได้ บัว ฟังเสียง โอ้ย อีกจักรอบกันเลยได้ ไอ้พอลองเบิ่งครับ
เห็นแล้วก็แก้ว เอาด้วยกันบ่ นี่เนาะ ได้สอบได้สามพัน เป็นเนาะ
<laughs>
บอดไปไปสามพัน
เปิดเถอะ
อ่าต้นพูด นั่งนี้ป่ะนั่งนี้เนี่ย ยกขึ้นยกขึ้น เดี๋ยว ทำเล่าแล้วเดี๋ยว
สมัยก่อนเราขับรถไถเอ่อเป็นรถไถ สีฟ้ารถไถฟอร์ดนะครับสมัยแต่ก่อนเราว่า อ่าบัดนี้ก็ได้วางมือมาค่อนข้างหลายปีนะครับผม ลองเบิ่งนี่พ่อ อ่ะ ฝีมือของเราอยู่ <laughs>
เปลี่ยนรถเก่าครับ
เปลี่ยนรถเก่า
ดับไป
เห็นเพิ่นมา เคยขับแต่ก่อนเด้มาสั่น อ่าบรรยากาศร่มเย็นดีขนาด <laughs> คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆครับผมพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ พาพี่พน้องมาแนะนำการใช้งานแนะนำการไถนะครับ รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดีนะครับผม มาดูการรีวิวนะครับก็ก่อนอื่นที่จะลากันไปก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับคุณอำนาจนะครับผม อำนาจนะครับอำเภอน้ำยืนนะครับตำบลดงประดิษฐ์นะครับจังหวัดอุบล ครับผม โอเคได้ครับ มาตรฐาน <laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ